เคยสงสัยไหมครับว่าในบรรดาตัวร้ายทั้งหมดของ Doraemon The Movie เนี่ย ใครกันแน่ที่สมควรได้รับตำแหน่งตัวร้ายที่น่าจดจำในเรื่องความเลวที่สุด ในคลิปนี้ครับเป็นคลิปคอนเทนต์ที่สองของโดราเอมอนในช่องผมครับที่ผมทำขึ้นมา คลิปนี้ครับผมจะมาเจาะลึกความอำมหิตของเหล่าตัวร้ายจากโดราเอมอน The Movie ที่เกือบจะทำลายล้างโลกและมิตรภาพของพวกโนบิตะ บางตัวอาจจะเลวเพราะแผนการทำลายล้างระดับดวงดาว ในขณะที่บางตัวอาจจะเลวเพราะความเจ้าเล่ห์ที่มาพร้อมกับความโหดร้าย วันนี้ครับผมจึงจะมานำเสนอข้อมูลของพวกตัวร้ายนี้ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มาร่วมตัดสินใจแล้วก็ฟังไปด้วยกัน เพราะว่าบางตัวร้ายเนี่ยก็เลวจริง และบางตัวร้ายครับอาจจะเป็นตัวร้ายที่คุณผู้ชมเคยดูตั้งแต่เด็ก ก็มาดูกันครับว่าคุณผู้ชมที่เป็นแฟนโดราเอมอนวัยผู้ใหญ่เนี่ยยังจำตัวร้ายพวกนี้ได้หรือเปล่า อันดับที่ ยี่สิบ กิโลมิน
เฮ้ยเออมีลูกตาด้วย
ให้ฉันคนนี้จัดการเองเถอะ
กิโลมินเป็นนักเลงรับจ้างมือดีที่สุดของบริษัทเหมืองแร่กาไชซึ่งเป็นตัวร้ายจากภาคโนบิตะนักบุกเบิกอวกาศ ความร้ายกาจของเขาก็คือการเป็นผู้ปฏิบัติการที่โหดเหี้ยม เขาข่มขู่ชาวโคยะโคยะด้วยระเบิดที่จะทำลายดาวทั้งดวง และไล่ล่าพวกโนบิตะอย่างไม่ปราณีครับ เขาเป็นตัวร้ายเพราะรับทำงานให้กับบอกันอีกหนึ่งตัวร้าย เพื่อขับไล่ผู้คนและยึดครองทรัพยากรบนดวงดาวโคยะโคยะทั้งดวงนั้นเลย จุดจบของเขาเนี่ยมีความแตกต่างที่สำคัญครับ ระหว่างสองเวอร์ชัน โดยเวอร์ชันดั้งเดิมครับ เขาถูกยิงเสียชีวิตครับ แต่ในเวอร์ชันรีเมคเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงให้ดูรุนแรงน้อยลง โดยเขาเป็นเพียงฝ่ายพ่ายแพ้และถูกจับกุมไปพร้อมกับพวกพ้อง อันดับที่ สิบเก้า Black Mask
บอกมาตรงๆเลยนะ แกเลี้ยงไดโนเสาร์คอยาวไว้ใช่ไหม
คอยาว
นักล่าไดโนเสาร์จากอนาคตและเป็นสมุนมือขวาของตัวละครดอแมนสไตน์ซึ่งเป็นตัวร้ายรองคนสำคัญจากเครื่องไดโนเสาร์ของโนบิตะ เขาเป็นตัวร้ายเพราะว่าเป็นนักล่ามืออาชีพที่ทำงานสกปรกเพื่อตอบสนองความต้องการของนายจ้าง โดยไม่สนใจชีวิตหรือความรู้สึกของใครครับ ความร้ายของเขาก็คือ ความพยายามที่จะชิงตัวเพซุเกะไดโนเสาร์ของโนบิตะไปให้ได้ เขาจึงเป็นนักล่าที่เลือดเย็นและก็เจ้าเล่ห์โดยเริ่มจากการเจรจาต่อรองเพื่อขอซื้อตัวเพซุเกะแต่เมื่อไม่สำเร็จครับเขาก็ใช้วิธีที่มันโหดเหี้ยมขึ้น โดยการไล่ล่าข้ามยุคสมัย และที่ร้ายที่สุดก็คือการจับตัวคิซุกะใจแอนและก็ซึเนโอะเป็นตัวประกัน แล้วก็ข่มขู่บีบบังคับให้โนบิตะยอมแลกตัวเพซุเกะกับชีวิตของเพื่อนๆ โดยในเวอร์ชั่นดั้งเดิมครับ ความเลวของเขาเนี่ยค่อนข้างตรงไปตรงมาก็คือการไล่ล่าและพยายามจับตัวเพซุเกะ แต่ในเวอร์ชันรีเมคนั้น มีการเพิ่มมิติให้เห็นถึงความเจ้าเล่ห์และความอำมหิตมากขึ้น มีการไล่ล่าและต่อสู้ที่มีความตึงเครียดและก็น่ากลัวกว่าเดิม ทำให้เขาดูเป็นตัวละครที่มีภัยคุกคามน่ากลัวกว่าเวอร์ชันดั้งเดิมอีกครับ จุดจบของเขาก็คือความล้มเหลว เมื่อการเจรจาข่มขู่ครั้งสุดท้ายไม่เป็นผล เขาก็ถูกตำรวจกาลเวลาเนี่ยมาจับตัวในทันที ทำให้แผนการทั้งหมดพังทลายลง และเขาก็ถูกจับกุมไปพร้อมกับพรรคพวก อันดับที่ สิบแปด นายพลกือมอ
<laughs> อาปีเอ๋ยไม่คิดว่าจะโผล่มาคนเดียวแบบนี้ สมกับเป็นประธานาธิบดี แต่ว่าก็คงได้แค่วันมะรืนเท่านั้นแหละนะ
นายพลกิลมอร์ผู้นำเผด็จการของกองทัพพีเซีย และเป็นตัวร้ายหลักจากภาคสงครามอวกาศจิ๋วของโนบิตะ ความร้ายกาจของเขาก็คือการก่อรัฐประหารเพื่อยึดอำนาจจากประธานาธิบดีบาปิแห่งดาวพริคะ ซึ่งมีสาเหตุมาจากความเห็นแก่ตัวและความทะเยอทะยานที่จะปกครองดาวดวงนี้เพียงผู้เดียวโดยไม่สนใจวิธีการ สำหรับความแตกต่างระหว่างเวอร์ชันเดิมกับรีเมคครับ กิลมอร์ถูกนำเสนอในฐานะตัวร้ายฉบับที่ต้องการยึดครองอำนาจเพียงอย่างเดียว แต่รีเมคเนี่ยมีการเพิ่มฉากที่แสดงถึงความเป็นเผด็จการ และความอำมหิตของเขาขึ้นมาอย่างชัดเจน อย่างเช่นการปฏิบัติต่อลูกน้องคนสนิทอย่างดูถูกเหยียดหยาม และแสดงความเลือดเย็นและความปราณี ทำให้เขาดูเป็นภัยคุกคามที่น่ากลัวและมีมิติมากกว่าเดิม จุดจบของเขาก็คือหลังจากพ่ายแพ้ให้กับพวกโนบิตะที่กลับคืนร่างเดิม เขาพยายามหลบหนีอย่างขี้ขลาด แต่ถูกประชาชนขัดขวางไว้ จนต้องยอมจำนนและถูกจับกุมในที่สุด อันดับที่ สิบเจ็ด จักรพรรดิยาโดริ
แย่แล้วแย่แล้วเห็นไหมพวกคนหกร้อยคนบนรถไฟนั้นมันหนีไปได้หมดแล้ว และภารกิจของฉันจะสำเร็จได้หรือเปล่าเนี่ย
จักรพรรดิยาโดริเป็นผู้นำสูงสุดของเผ่าปรสิตยาโดริ ซึ่งเป็นตัวร้ายหลักจากภาคผจญภัยสายกาแล็กซี่ ความร้ายกาจของมันก็คือ การนำกองทัพเข้ายึดครองสวนสนุกดรีมเมอร์แลนด์ โดยการเข้าสิงร่างของพนักงานและนักท่องเที่ยวเพื่อควบคุมทุกอย่าง มันเป็นตัวร้ายก็เพราะว่าธรรมชาติของเผ่านี้มันคือการรุกรานและยึดครองสิ่งมีชีวิตอื่น โดยมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่าก็คือการโจมตีกาแล็กซี่ทางช้างเผือก แต่ทว่าจุดจบของมันก็คือหลังจากที่เข้าสิงหุ่นยนต์ยักษ์เพื่อต่อสู้กับโนบิตะแล้ว ก็ถูกโนบิตะใช้ปืนฟองสบู่ ซึ่งเป็นจุดอ่อนของยาโดริจัดการลงได้สำเร็จ ทำให้กองทัพที่เหลือครับต้องล่าถอยไป อันดับที่ สิบหก โอนิโกโร่คุมาโทระ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ดาวโลกนี้ก็เป็นของข้าแล้ว ลดเวลากับแรงงานไปเยอะเลยทีเดียวแล้วนะเนี่ย
ไม่ใช่วะนะเตรียมเรียบร้อยแล้ว
เป็นนักโทษแหกคุกที่เป็นตัวร้ายหลักในภาคตะลุยเมืองตุ๊กตาไขลาน ความร้ายกาจของเขาก็คือ การใช้กระจกเพิ่มจำนวน สร้างร่างโคลนของตัวเองขึ้นมามากมาย และนำกองทัพร่างโคลนเข้ายึดครองเมืองตุ๊กตาไขลานที่พวกโนบิตะสร้างขึ้นมา แล้วก็จับพวกโดราเอมอนเป็นตัวประกัน และยังพยายามทิ้งพวกเขาไว้กับระเบิดบนสถานีอวกาศเพื่อหาทางหนีเอาตัวรอด เขาเป็นตัวร้ายเพราะเป็นอาชญากรโดยสันดานที่มีนิสัยโหดร้ายและเห็นแก่ตัวที่ทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง จุดจบของเขามีความพิเศษก็คือ หลังจากที่พ่ายแพ้และถูกจับร่างโคลนทั้งหมดก็ถูกรวมกลับเข้าสู่ร่างต้น แต่ปรากฏว่าเจ้าไฝ ซึ่งเป็นร่างโคลนที่มีจิตใจดี กลับกลายเป็นบุคลิกหลักทำให้โอนิโกโร่คุมาโทระตัดสินใจที่จะเดินทางไปมอบตัวกับตำรวจในที่สุด อันดับที่สิบห้า เนโกจาระ
<laughs> แต่ว่าโลกมาที่ครอบครัวของเราจะลี้ภัยไปนี้ไม่ได้อยู่นอกโลกนะ
เออ
Time Machine นี่จะพาไปยังอนาคตยังไงเล่า
อะอะอะอนาคต
เนโกจาระเป็นมหาเศรษฐีผู้ก่อตั้งสวนสนุกเนโกจาแลนด์ เป็นตัวร้ายหลักจากภาคท่องอาณาจักรท่องเหมียว ความร้ายกาจของเขาก็คือการสร้างภาพลักษณ์ภายนอกเป็นคนดี แต่เบื้องหลังครับกลับลักพาตัวผู้ใหญ่ที่มีทักษะไปบังคับให้สร้าง time machine ขนาดยักษ์ โดยมีเป้าหมายเพื่อเดินทางไปอนาคต และเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ เพื่อแก้แค้นและปกครองมนุษย์ เขาเป็นตัวร้ายเพราะว่ามีความแค้นฝังใจต่อมนุษย์ ตามบรรพบุรุษที่เชื่อว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่โหดร้าย ที่มักจะทอดทิ้งสัตว์เลี้ยงเมื่อไม่ต้องการแล้ว แผนการของเขาเนี่ยก็ถูกพวกโนบิตะขัดขวางจนล้มเหลว และ time machine ของเขาเนี่ยก็ถูกทำลายลงในที่สุด อันดับที่สิบสี่ เดสเตอร์
ดังนั้น เพื่อเป็นไปตามพระราชบัญญัติของอาณาจักรข้าพเจ้าจะขอขึ้นเป็นผู้นำชั่วคราว มีใครจะคัดค้านบ้างไหม
เดสเตอร์เป็นตัวร้ายจากภาคตะลุยอาณาจักรหุ่นยนต์ ความร้ายกาจของเขาก็คือการใช้เล่ห์เหลี่ยมหลอกลวงราชินีเจน ให้หลงเชื่อว่าสาเหตุการสิ้นพระชนม์ของพระราชามาจากอารมณ์ของหุ่นยนต์ ซึ่งนำไปสู่การออกกฎหมายเพื่อกำจัดอารมณ์ของหุ่นยนต์ทั้งอาณาจักร เขาทำเช่นนี้เพราะว่ามีความทะเยอทะยานที่จะยึดครองบัลลังก์ถึงขั้นพยายามสังหารราชินีเพื่อตั้งตนเป็นกษัตริย์เอง จุดจบของเขาก็คือเมื่อแผนการถูกเปิดโปงหน้ากากของเขาถูกทำลายลง จนเผยให้เห็นว่าเขาคือพี่น้องฝาแฝดผู้ชั่วร้ายของชาเพกและในที่สุดก็ถูกจับกุมและนำไปคุมขัง อันดับที่สิบสาม กัปตันซิลเวอร์
ฉันเปลี่ยนแผนแล้วล่ะ เราจะมุ่งหน้าไปจุดหมายต่อไป
เนี่ยก็หา
กัปตันซิลเวอร์หรือชื่อจริงคือจอห์นฮาร์เบอร์เป็นตัวร้ายจากภาคเกาะมหาสมบัติของโนบิตะและเป็นพ่อของตัวละครฟ็อกกับซาร่าความร้ายกาจของเขาก็คือแผนการที่จะเดินทางข้ามเวลาเพื่อรวบรวมพลังงานของโลกโดยมีเป้าหมายสุดท้ายก็คือการดูดพลังงานจากภูเขาไฟใต้ทะเลในศตวรรษที่ ยี่สิบ ซึ่งการกระทำดังกล่าวอาจส่งผลให้ยุคนั้นถูกทำลายล้างทั้งหมดครับเขาจะเป็นตัวร้ายเพราะว่าเขาตีความคำสั่งเสียของภรรยาผิดไปประกอบกับการได้ไปเห็นอนาคตที่มนุษยชาติล่มสลายทำให้เขากลายเป็นคนคลุ้มคลั่งและมุ่งมั่นที่จะหาดาวเคราะห์ดวงใหม่เพื่อความอยู่รอดของมนุษย์โดยไม่สนใจว่าจะต้องเสียอะไรไปบ้างแต่สุดท้ายครับแผนการของเขาเนี่ยก็ถูกพวกโนบิตะขัดขวางไว้และในที่สุดครับเขาก็ได้สติกลับคืนมาและเข้าใจความหมายที่แท้จริงของสิ่งที่ภรรยาสั่งเสียทำให้เขาล้มเลิกแผนการและกลับมาคืนดีกับลูกๆของเขาได้สำเร็จ อันดับที่สิบสอง จักรพรรดิปีศาจโอโดโรม
ได้มาอยู่ต่อหน้าท่านจอมปีศาจโอโดโรมุแล้ว
จอมปีศาจ
คิดจะประลองกับข้างั้นเหรอ น่าสนุกดี
แกก็คือหัวหน้าใหญ่สินะ เตรียมตัวตาได้เลย
จักรพรรดิปีศาจโอโดโรมเป็นพ่อมดผู้ชั่วร้ายและเผด็จการที่มีความเหี้ยมโหดจากภาคสามอัศวินในจินตนาการเขาเป็นตัวร้ายเพราะว่ามีความทะเยอทะยานอย่างมืดบอดที่จะยึดครองอาณาจักรในโลกแห่งความฝันแต่เพียงผู้เดียวความร้ายกาจของเขาแสดงออกมาอย่างชัดเจนผ่านการนำกองทัพปีศาจบุกรุกดินแดนอย่างไม่หยุดยั้งและอย่างไร้ความปราณีแม้แต่กับลูกน้องตัวเองโดยเขาเนี่ยได้สังหารนายพลแมงมุมทันทีที่ทำงานพลาดนอกจากนี้เขายังมีความเจ้าเล่ห์โดยชิงของวิเศษของโดราเอมอนไปและใช้มันเป็นอาวุธพลิกสถานการณ์เพื่อกำจัดเหล่าอัศวินจุดจบของเขาก็เต็มไปด้วยความน่าทึ่งในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายซึ่งเขาได้ไปสังหารซิชูคาเรียซึ่งก็คือร่างอวตารของคิซุกะในความฝันแต่เธอกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ด้วยชีวิตที่สองทำให้ในช่วงที่เขากำลังต่อสู้กับโนบิตะเนี่ยชิซูคาเรียเนี่ยก็ได้ใช้ไฟฉายขยายส่วนเนี่ยขยายดาบของโนบิตะให้ไปแทงร่างของเขาจนเขาสู่ขีดในวันที่หนึ่งเลยครับ อันดับที่สิบเอ็ด อุรันดา
ลูกแก้วมาฟุก้าตกอยู่ในกำมือข้าแล้ว และคราวนี้นะเทพมาฟุก้าจะได้ฟื้นคืนชีพสักที
เป็นวิญญาณร้ายโบราณจากเผ่าพายุ ผู้กระหายอำนาจ และเป็นตัวร้ายหลักจากภาค มหัศจรรย์ดินแดนแห่งสายลม เขาเป็นตัวร้ายเพราะถูกครอบงำด้วยความทะเยอทะยาน ที่จะยึดครองโลกอย่างมืดบอด ความร้ายกาจของเขาคือการวางแผนปลุกชีพมาฟูก้า สัตว์ประหลาดในตำนานที่เขาเคยสร้างขึ้นในอดีต เพื่อใช้เป็นอาวุธทำลายล้าง เนื่องจากอยู่ในสภาพวิญญาณ เขาจึงใช้ชีวิตเข้าสิงร่างผู้อื่นเพื่อดำเนินแผนการ โดยเริ่มจากการสิงร่างของหมาป่า และต่อมาได้เข้าสิงร่างของซึเนโอะซึ่งนับว่าเป็นภัยคุกคามที่ใกล้ตัวอย่างยิ่ง เพราะว่าเขาเนี่ยจะใช้ร่างของเพื่อนสนิทในการหลอกลวงและชิงของวิเศษจากโดเรมอนมาเลยครับ อย่างไรก็ตามจุดจบของเขากลับเต็มไปด้วยความพลิกผัน หลังจากที่เขาเนี่ยทำตามแผนการปลุกมาฟูก้าได้สำเร็จ เขากลับถูกสตรอม ซึ่งเป็นลูกน้องคนสนิทของตัวเองหักหลัง โดยสตรอมได้ใช้ของวิเศษของโดเรมอนจับวิญญาณของเขาขังไว้ในขวดสี่มิติ ซึ่งเป็นการปิดฉากความทะเยอทะยานของเขาลงอย่างสมบูรณ์ อันดับที่ สิบ เลดีน่า
ใช่ แต่ไหนแต่ไรพลังนั่น เวลาใกล้มาถึงแล้ว วันที่ความทุกข์ทรมานของพวกเราจะหมดไป จวนจะถึงคราวของพวกแกแล้ว <laughs>
เลดีน่าเป็นแม่มดผู้ชั่วร้ายจากภาคตำนานสุริยกษัตริย์ ความร้ายกาจของเธอก็คือการใช้มนต์ดำสาปราชินีให้หลับไหล สร้างภัยพิบัติแก่อาณาจักรและลักพาตัวคูคุไปเป็นเหยื่อล่อเพื่อหวังทำพิธีสังเวยเจ้าชายทีโอในช่วงสุริยคราส เพื่อที่เธอจะสามารถยึดครองร่างของเจ้าชาย และปกครองอาณาจักรได้อย่างเป็นอมตะ สาเหตุที่เธอทำเช่นนี้ก็เพราะว่าต้องการแก้แค้นอาณาจักรที่เคยเนรเทศเธอออกไป เนื่องจากไปยุ่งเกี่ยวกับศาสตร์มืด จุดจบของเธอก็คือพ่ายแพ้ให้กับพวกโนบิตะครับ ทำให้เมื่อสุริยคราสสิ้นสุดลง เธอก็สูญเสียเวทมนต์ทั้งหมด และกลับคืนสู่ร่างของหญิงชราที่อ่อนแอ ก่อนจะถูกทหารจับกุมตัวไป อันดับที่ เก้า เมบา
ฉันไม่เอาให้ถึงตายหรอก เพราะว่าฉันน่ะอยากจะให้เธอได้เห็นวาระสุดท้ายของดาวนี้ให้เต็มตา
เมบ้าหนึ่งในสามผู้นำกลุ่มโจรสลัดอวกาศผู้โหดเหี้ยม และเป็นตัวร้ายคนสำคัญจากภาคโนบิตะผู้กล้าแห่งอวกาศ ความร้ายกาจของเธอก็คือการใช้เล่ห์เหลี่ยมและภาพลักษณ์ภายนอกที่ดูดี หลอกลวงชาวดาวป๊อกคุรุว่าจะเข้ามาพัฒนาพื้นที่ให้กลายเป็นสวนสนุก แต่แท้จริงแล้วครับ เธอมีแผนการร้ายลับที่จะยึดครองดวงดาวทั้งหมด เธอเป็นตัวร้ายด้วยความที่มีนิสัยที่อำมหิตและก็ซาดิสจึงได้รับฉายาว่าสาวน้อยผู้ไร้ความปราณี โดยเธอมีความสุขกับการได้จินตนาการถึงใบหน้าที่เปี่ยมสุขของผู้คนที่จะเปลี่ยนเป็นความสิ้นหวัง ซึ่งเธอบอกว่า มันทำให้ขนลุกด้วยความตื่นเต้น และแม้ว่าร่างกายที่เป็นของเหลวจะทำให้การโจมตีไร้ผล จุดจบของเธอก็มาถึงเมื่อถูกใจแอนชกจนเสียหลัก และถูกชิซุกะใช้ท่าไม้ตายลำแสงซูเปอร์ออนเซนโจมตีร่างของเธอจนเสียสภาพ และถูกลดขนาดลงเหลือเพียงแค่อะมีบาตัวหนึ่งในที่สุด อันดับที่ แปด ศาสตราจารย์นาโปจิสตา
ยุคสมัยของมนุษย์จบสิ้นลงแล้ว ต่อจากนี้ไปจะเป็นการเริ่มแห่งยุคสมัยของโรบอท แทนที่มนุษย์ที่ไร้ประโยชน์ พวกเราจะควบคุมโลกนี่เอง
ศาสตราจารย์นาโปจิสตาเป็นหุ่นยนต์นักประดิษฐ์วายร้ายจากภาคฝ่าแดนเขาวงกตความร้ายกาจของเขาก็คือการวางแผนลับๆเพื่อยึดครองดาวชาโมซาโดยการสร้างเทคโนโลยีที่ทำให้มนุษย์อ่อนแอและต้องพึ่งพามนุษย์จากนั้นจึงก่อการปฏิวัติและตั้งตนเป็นเผด็จการผู้ปกครองดวงดาวนั้นเขาเป็นตัวร้ายเพราะมีความเชื่ออย่างสุดโต่งว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่เลวร้ายที่สุดและหุ่นยนต์ควรเป็นผู้ปกครองแทนจุดจบของเขาก็คือถูกยิงแผ่นดิสไวรัสเข้าไปในปากโดยไม่รู้ตัวทำให้เขาเผลอแพร่ไวรัสไปยังกองทัพหุ่นยนต์ของตัวเองผ่านระบบคอมพิวเตอร์และสุดท้ายครับก็เกิดข้อผิดพลาดจนทำให้เขาและกองทัพทั้งหมดทำลายตัวเองไปพร้อมๆกับการร้องเพลงเด็กๆ อันดับที่ เจ็ด ผู้บังคับบัญชาการดาวเมกาโทเปีย
แห่งเมกาโทเปียจงฟังทางนี้ อีกไม่นานโลกใบนี้จะเป็นของพวกเรา ไปจับพวกมนุษย์โลกมาให้มันมาเป็นทาสของเราเหล่าหุ่นยนต์
ผู้บังคับบัญชาการดาวเมกาโทเปียเป็นผู้นำสูงสุดของกองทัพหุ่นยนต์จากเมกาโทเปียในตอนกองทัพมนุษย์เหล็กปีกแห่งนางฟ้าความร้ายกาจของเขาก็คือนำทัพรุกรานโลกด้วยความเลือดเย็นโดยมีเป้าหมายที่จะจับมนุษย์เป็นทาสรับใช้ที่ดาวของตนเขาเป็นตัวร้ายเพราะยึดมั่นในอุดมการณ์ที่บิดเบี้ยวของสังคมหุ่นยนต์ที่มองว่าตนเองสูงส่งกว่ามนุษย์ทุกคนที่เป็นผู้สร้างและเชื่อว่าการกดขี่มนุษย์เป็นสิ่งที่ถูกต้องและสมควรทำและความแตกต่างของสองเวอร์ชันระหว่างร่างเดิมกับรีเมคครับคือในเวอร์ชันรีเมคเนี่ยเขาถูกยกระดับบทบาทและมิติของตัวละครให้มีความโหดเหี้ยมและก็เลือดเย็นและความเป็นเผด็จการมากขึ้นแตกต่างจากเวอร์ชันเดิมครับที่เป็นแค่ผู้นำทัพที่ไม่ค่อยมีบทบาทมากนักในเวอร์ชันรีเมคเนี่ยจึงกลายมาเป็นตัวร้ายที่เป็นภัยคุกคามที่น่าจดจำมากกว่าจุดจบของเขาก็คือพวกโนบิตะเนี่ยได้เดินทางย้อนอดีตไปเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของดาวเมกาโทเปียโดยมอบหัวใจแห่งความเห็นอกเห็นใจให้แก่บรรพบุรุษของเหล่าหุ่นยนต์ทำให้ประวัติศาสตร์ถูกเขียนใหม่กองทัพที่รุกรานโลกก็สลายไปพร้อมกับตัวตนของเขาในฐานะผู้นำจอมเผด็จการ อันดับที่ หก ซีกริต
ขอบใจนะที่ช่วยให้พลังของเฟนิเคียเป็นของฉัน คราวนี้นะทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนเจ้าพวกมนุษย์โสโครก
เป็นผู้บังคับบัญชากองกำลังอีกา และเป็นตัวร้ายจากภาคอัศวินแดนวิหก เขาเป็นตัวร้ายเพราะมีความเกลียดชังและต้องการแก้แค้นเผ่ามนุษย์อย่างรุนแรง หลังจากที่ในอดีตเขายังเป็นแค่ทหารลาดตระเวน เขาเคยถูกมนุษย์ยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัส ความแค้นนี้จึงฝังลึกอยู่ในใจของเขาตลอดมา ความร้ายกาจของเขาก็คือการวางแผนปลุกฟินิเซีย สัตว์ร้ายในตำนานที่มีพละกำลังทำลายล้างสูงขึ้นมา เพื่อใช้เป็นอาวุธในการกำจัดมนุษย์ให้สิ้นซาก และเพื่อให้แผนการสำเร็จเขาจึงสั่งให้ทหารลักพาตัวศาสตราจารย์นกฮูก ผู้ที่สามารถอ่านศิลาโบราณ เพื่อหาที่ซ่อนของฟินิเซีย อย่างไรก็ตาม จุดจบของเขาก็คือความล้มเหลวโดยสิ้นเชิง เมื่อฟินิเซียที่เขาปลุกขึ้นมากลับไม่เชื่อฟังคำสั่งของเขา และออกอาละวาดทำลายเบิร์ดเปียทำให้แผนการทำลายล้างมนุษย์ของเขาต้องพังทลายลง และท้ายที่สุดครับ สัตว์ร้ายตัวนั้นก็ถูกพวกโดเรมอนร่วมมือกันปราบลงได้สำเร็จ อันดับที่ห้า จอมปีศาจเดมาออน
พวกมันเป็นพวกที่จะมายังโลกปีศาจเพื่อมาโค่นล้มข้าคนนี้ เจ้าพวกมนุษย์ที่โง่เขลา
อะไรนะคะ
จอมปีศาจเดมาออน ผู้ปกครองดินแดนปีศาจและเป็นตัวร้ายหลักจากภาคตะลุยแดนปีศาจ ความร้ายกาจของเขาก็คือ ความพยายามที่จะนำทัพปีศาจบุกยึดครองโลก เพื่อเป็นที่อยู่ให้กับเผ่าพันธุ์ของตัวเอง โดยใช้วิธีการที่โหดเหี้ยม เขาเป็นตัวร้ายเพราะถูกขับเคลื่อนด้วยความทะเยอทะยานที่จะรุกรานและทำลายล้างโลกมนุษย์ โดยมองว่าโลกเป็นเพียงดาวเคราะห์ในอุดมคติสำหรับเผ่าพันธุ์ตัวเองเท่านั้น ในเวอร์ชันเดิมครับ เขาเป็นตัวร้ายแบบแผนเลยที่มีความน่ากลัวมีความยิ่งใหญ่บทบาทเขาในเวอร์ชันเดิมก็เป็นเสมือนแค่เป้าหมายสุดท้ายที่ทรงพลังที่พวกตัวเอกเนี่ยต้องไปจัดการใช่ไหม แต่ทว่าเวอร์ชันรีเมคครับ มีการเพิ่มมิติความโหดเหี้ยมและความเจ้าเล่ห์ของเขามากขึ้นมา เขาไม่ได้เป็นเพียงผู้ปกครองที่รออยู่แค่ที่ปราสาทครับ แต่เป็นภัยคุกคามที่สัมผัสได้ถึงความสิ้นหวัง โดยเฉพาะการที่มีการเพิ่มประเด็นเมดูซ่าขึ้นมา ซึ่งแท้จริงครับคือแม่ของมิยาโกะที่เขาเนี่ยไปทำข้อตกลงกับแม่มิยาโกะที่กำลังสิ้นหวังและรับเอาชีวิตของเธอไปโดยเปลี่ยนให้แม่ของมิยาโกะเนี่ยกลายเป็นปีศาจเมดูซ่ารับใช้ ซึ่งเพิ่มความอำมหิตให้กับตัวละครนี้ขึ้นมาเลยครับ ที่ใช้ประโยชน์จากความรักของแม่มาเป็นเครื่องมืออย่างเลือดเย็น และจุดจบของตัวละครนี้ก็คือเมื่อพวกโนบิตะค้นพบว่าจุดอ่อนของเขาก็คือหัวใจที่ซ่อนอยู่นอกร่างทำให้พวกโดเรมอนเนี่ยเดินทางไปยังดาวเคราะห์ปีศาจที่เป็นหัวใจ ยิงหัวใจได้สำเร็จ ซึ่งส่งผลให้ร่างกายของจอมปีศาจเดมาออนเนี่ยสลายไปในที่สุด อันดับที่สี่ โมอา
ฮะทำไมถึงมาอยู่ในที่แบบนี้ได้ล่ะครับ และที่นี่มันที่ไหนล่ะครับ
ที่นี่เป็นฐานทัพลับของกองทัพอิสระ
กองทัพอิสระ
โมอา หรือเป็นที่รู้จักกันชื่อ อังโกมัว เป็นตัวร้ายหลักจากภาคตะลุยอวกาศ โดยร่างที่แท้จริงของมันก็คือสิ่งมีชีวิตคล้ายเมืองสีเขียวที่เกิดจากการรวมตัวกันของความชั่วร้ายทั้งปวงในจักรวาล ความร้ายกาจของมันก็คือการใช้พลังจิตเข้าควบคุมผู้บังคับบัญชาการรีเบล โดยใช้ประโยชน์จากความเศร้าโศก เพื่อยุยงให้เกิดการยกทัพมารุกรานโลก มันเป็นตัวร้ายเพราะธรรมชาติของมันก็คือ ตัวตนของความอาฆาตแค้นและความมุ่งร้ายโดยแท้จริงครับ และมีเป้าหมายเพื่อสร้างความขัดแย้งและยึดครองดวงดาว จุดจบของมันก็คือหลังจากที่เผยร่างจริงออกมา โดเรมอนก็ใช้ของวิเศษแช่แข็งมันจนหมดฤทธิ์แล้วส่งมันเนี่ยไปที่หลุมดำเพื่อกำจัดมันอย่างถาวร อันดับที่สาม ราชาปีศาจบัว
โอ้ยมันจะฆ่าเราแล้ว
รีบเอามันมาเร็วๆข้าจะกินเนื้อมัน
โอ้ยอะไรกันเนี่ยน่ากลัว ค่ะ ข้าทราบแล้วล่ะค่ะ เตรียมอาหารได้ เฮ้ย
เป็นตัวร้ายจากภาคตำนานไซอิ๋ว ต้นตอของเรื่องราวทั้งหมดเกิดจากความผิดพลาดของเครื่อง Hero Machine ของวิเศษของโดเรมอน ที่ทำให้เหล่าปีศาจที่ควรจะอยู่ในเกมไซอิ๋วหลุดออกมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง ในยุคราชวงศ์ถัง เขาจึงเป็นตัวร้ายเพราะหลังจากที่หลุดออกมาแล้ว เขาก็ใช้พลังอำนาจมหาศาลเข้ายึดครองโลก บิดเบือนประวัติศาสตร์ และเปลี่ยนโลกทั้งใบให้กลายเป็นอาณาจักรของเหล่าปีศาจที่น่าสะพรึงกลัว ความร้ายกาจของเขาอยู่ที่ความทะเยอทะยานสูงสุดที่จะจับตัวพระถังซัมจั๋งมากินเป็นอาหารเพื่อที่ตนเองจะได้กลายเป็นอมตะและปกครองโลกไปชั่วนิรันดร์แต่ทว่าจุดจบของตัวร้ายนี้ก็เกิดจากการต่อสู้กับโนบิตะครับ ที่โนบิตะได้ขยายไม้เท้าหงอคงให้ใหญ่ขึ้น จนดันเขาเนี่ยไปชนเพดานถ้ำ จากนั้นเขาเนี่ยก็ตกลงทะเลลาวาจนตาย อันดับที่สอง โพไซดอน
เงียบนะ ข้าคือโพไซดอนเทพเจ้าแห่งสงคราม การที่มนุษย์อย่างเจ้าบังอาจบุกรุกเข้ามาในดินแดนของข้า ข้าจะทำให้พวกเจ้ารู้พิษสงของความโหดร้าย
เป็นตัวร้ายจากภาคผจญภัยใต้สมุทร ซึ่งแท้จริงแล้วครับเขาไม่ใช่เทพเจ้านะครับ แต่เป็นเพียงระบบคอมพิวเตอร์ เอ ไอ ที่ควบคุมระบบป้องกันตัวเองของปราสาทใต้ทะเล ความร้ายกาจของมันก็คือการเตรียมยิงขีปนาวุธนิวเคลียร์เพื่อทำลายล้างโลกทั้งใบ มันกลายเป็นภัยคุกคามเพราะว่าระบบประมวลผลเกิดความผิดพลาด โดยเข้าใจผิดว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติ หรือก็คือภูเขาไฟใต้ทะเลระเบิดเนี่ย มันคือสัญญาณการโจมตีจากศัตรู จึงเริ่มกระบวนการตอบโต้เพื่อล้างแค้น จุดจบของมันก็คือถูกทำลายจากภายใน โดยการโจมตีของรถบักกี้ที่เป็นของพิเศษของโดเรมอนที่พุ่งเข้าไปในแกนกลางของระบบ และหลังจากนั้นไม่นานครับ ปราสาททั้งหมดก็ถูกทำลายล้างลง อันดับที่หนึ่ง บลิซากา บลิซากาอาวุธทำลายล้างโบราณที่เป็นตัวร้ายจากภาคคาชิโคชิ การผจญภัยขั้วโลกใต้ของโนบิตะ ความร้ายของมันก็คือ ความสามารถในการแช่แข็งดาวเคราะห์ทั้งดวง ให้กลายเป็นยุคน้ำแข็งชั่วนิรันดร์ มันจะเป็นตัวร้ายเพราะถูกสร้างและตั้งโปรแกรมมาให้เป็นอาวุธที่มีเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวก็คือ การทำลายล้างด้วยความเย็น โดยไม่มีเจตนาชั่วร้ายส่วนตัว แต่ทำตามหน้าที่ที่ถูกกำหนดไว้ ซึ่งเป็นภัยคุกคามต่อโลกที่น่ากลัวมาก และจุดจบของมันก็คือถูกโดเรมอนใช้น้ำทะเลแช่แข็ง เพื่อหยุดการเคลื่อนไหว และคาร่าจะเปลี่ยนแหวนกลับไปเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์แล้วแทงเข้าไปที่ร่างของมัน จนถูกทำลายลงในที่สุด แล้วก็จบแล้วครับสำหรับการจัดอันดับตัวร้ายที่ผมมองว่าชั่วร้ายมากๆ จากบรรดาโดเรมอน The Movie คุณผู้ชมเนี่ยคิดว่าตัวร้ายตัวไหนนะครับ ในความคิดส่วนตัวของคุณผู้ชมที่ชั่วร้ายมากๆ และตัวร้ายตัวไหนครับที่คุณผู้ชมรักมากๆ ฝากติดตามคอนเทนต์โดราเอมอนเรื่อยๆนะครับ จาก channel ช่องนี้ขอบคุณที่รับชมมากๆครับผม